สบายดีทานผู้สม้มสำหรับอีพีนี้บบาวสักจึกสิพ้าพีผ้าน้องไปส้มสวนกาแฟของปูและห่าเพื่อลำลึกความหลังตั้งแต่ข้าวบาวสักจึกยั่งหน่อยกับป่ากาแฟแห่งความทรงจำนี่คือสวนกาแฟยอยู่ทางภาคใต้ของประเทศลาวพี่น้อง สวนกาแฟกับทีมอแม่ใช้กระเจดินี่ใช้กระเดี๊ยดิไผ่ไทยเนื้อบ่เคยเห็นสวนกาแฟพี่น้องมาเบิ่งสวนกาแฟไม้ยาสุดลูกคู่ลูกตานุย้ยทั้งหมดจกักฮกตาครับสวนว่าจากัจากจักหมื่นต้น ต้นต่นตนเลยพวกข้าว้าวข้าวข้าวาวข้าวข้าอข้นวข้าวข้่วข้อวข้มว้าวข้าวข้นวข้าวข้วข้นหข้าว้าวข้ว้าว้ว้้าวขาต้้ข้าว้้้ม้ว้าว้า ต้นหมากลำไนพี่น้องต้นหมากงาะต้นหมากสมโอแซวโคาโดเอยต้นอันนี้อโวคาโดพี่น้องตัวนี้ตัวนี้อวคาโดอันนี้ก็อโวคาโดนี่คือความสมบูรณ์ทางที่ละพี่น้องทางเมืองล้างามแขวงสาลวัน บ้านเกิดเมืองนอนของข้าพเจ้าเองต้นมักมีพี่น้องแต่ละปีนะเจ็ดเจ็ดสิบแแต่วันนี้เพินน่นบ่ทันได้ลิแนงเนาะอันนี้มันกาแฟอาราบิก้าหรือว่าโรบัสตานี่นะตตาม่าจะเป็นอาราบิก้าอาราบิก้าพี่น้องอกาแฟอาราบิกา้าตอนน้องได้ลิแนงก่อนอาราบิกา้าตอนน้องได้ลิแนงก์มดเลมบ่นี่นบอลเลยนะ ไอ้ขันบุริเลยมันสิโบเป็นหมากอยู่นะจงไว้มันจะออกมาเป็นปุ่มไงโอ้ปีปีต่อไปนี่เด็ดสิได้ลายเนาะหอมได้ดอกกาแฟนะอันนี้เป็นต้นมะแขวนเด้อพี่น้องเด้อเนาะต้นมะแขวนนี่นะมะแขวนคิ้วๆนะไทยสำเนาอมักนมานี่แหละ ต้นมะแขวนต้นมะแข่นพี่น้องต้นมะแขวนต้นมั e, นจะมีน้ำหน่อยนึงนะอันเดียวกันหรือเดี๋ยวใช้หนาบมุมนี้เนาะมันเป็นแบบนี้จับค่ะบนี้มาจับค่ะมันบอกแบบนี้นี่แรกๆนี่โล่โล่เนี่ยเที่ยงนี้ทำเนี่ย เนี่ย <medio> ท่านบอกงาวะไงจะบ่าสมนีในคักมันบอกคักด้วยแบบอะไมาต่อท้าอะไบอกแต่ว่าต้องเรดดี้แนงหรือเ่ต้องเรดดี้แนงอ๋อนี่เนี่ยพอโต้จงไว้เลยเราจะเอาตัวนี้มนเอาตัวนี้มาแทะสองลำเวลาหลวงกินแต่ตรงเรือลำหนึ่งนะสมช่ติมันตายัโอ้ยพี่น้องมาเจอเห็ดขาวอีกพี่น้องเก็บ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 นี่เห็ดขาวแตะๆแล้วพี่น้องขึ้ลมเบิดบุกหูจิบเพจพี่น้องเห็ดกระอองอ่อน เอาว่ายแล้วว้ยก่อนเห็ดข้าวพี่น,น,น้่อันนี้จะนานโอ๊ะมีเร้อกระถูกอ่ะผู้กีดาเล้่ย ถึงว่าเบาสักจึกซิบไรเห็ดสวนแต่ความคิดหอดคิดถึง,งกินดอกกาแฟคิดหอดคิดถึง,ถงบรรยากาศไปหาเห็ดปกวกไปหาเห็ดขาวใใแต่ข้าวยังน้อยๆบรรยากาศนี่มันยังอยู่ในหัวของเบาสักจึกตลอดเบาสักจึกซิบไรย,ยูกย<อ>ไกลแต่ทุกครั้งจะได้ดื่มกาแฟ บาสกิจรู้สึกคือจะนั่งอยู่กลางป่าและมือนีก็เป็นมือที่บาวสกิจมาสูบเอาดอกกาเฟมาเก็บเพ็ดลำเลึกความหลังเมือ่อขังยังนอะว่าจะเป็นอาสีบใดขอแต่เพียงต่างใจกับมันบาวสกิกว่าทุกคนมีโอกาสประสบผลสำเร็จขอขอบคุณที่ทานที่ตามตลอดมา สักจิกชาแน,นลขอลาแล้ว,ลวพี่น้องเอ๋ยแสงดาวในตารอยยิ้มที่มันหัวใจผูกพันเราไม่เหงาเลยสายลมหนาวพลิ้วพรมอ้อมกอดแห่งรักเราจ และเธอตลอดไป